สวัสดีค่ะ นี่คือ Jollypedia Podcast ที่ชวนกันมาสงสัยสิ่งเล็กๆรอบตัว เพราะบางเรื่องยิ่งรู้ก็ยิ่งยิ้มได้ เคยไหมคะ เดินออกจากบ้านตอนเช้าฟ้าสว่างแล้ว แต่พอเงยหน้าขึ้นไปยังเห็นพระจันทร์อยู่บนนั้น เช้านี้ตอนเราเดินกลับจากศาลในหมู่บ้าน เงยหน้ามองฟ้าที่สว่างจ้า แต่กลับเห็นพระจันทร์ลอยอยู่บนนั้น มันทำให้เราสงสัยขึ้นมาค่ะว่า พระจันทร์อยู่นิ่งๆตรงนั้นหรอ หรือจริงๆแล้ว โลกต่างหากที่ยังหมุนอยู่ ความจริงคือ ทั้งโลก ทั้งพระจันทร์ ต่างก็เคลื่อนไหวตลอดเวลาค่ะ โลกหมุนรอบตัวเองทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนพระจันทร์ก็หมุนรอบโลกในทุกๆ ยี่สิบเจ็ด วันกว่าๆ และพระจันทร์ที่เราเห็นในยามค่ำนั้น ก็ไม่ได้มีแสงของตัวเองเลยนะคะ แสงที่ส่องมาถึงเราคือแสงอาทิตย์ที่สะท้อนมาจากผิวของพระจันทร์ต่างหาก ผิวของมันมีฝุ่นและหินที่สะท้อนแสงได้ดี พอแสงอาทิตย์ตกกระทบ มันก็เด้งกลับมาหาเรา เราเลยมองเห็นมันสว่างนวลตา เหมือนมีแสงของตัวเอง และเวลาที่เราได้ยินคำว่าข้างขึ้นหรือข้างแรม จริงๆแล้วมันหมายถึงช่วงที่พระจันทร์สะท้อนแสงของอาทิตย์ได้มากหรือน้อยต่างกัน ข้างขึ้นคือช่วงที่พระจันทร์ค่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นพระจันทร์เต็มดวง ส่วนข้างแรมคือช่วงที่แสงค่อยๆลดลง จากเต็มดวงกลับไปเป็นเสี้ยวเล็กๆอีกครั้ง แต่ละช่วงจะกินเวลาประมาณครึ่งเดือน หรือราวๆสองสัปดาห์ รวมกันแล้วก็หนึ่งรอบของพระจันทร์ จากเสี้ยวแรกถึงเสี้ยวสุดท้ายก็จะครบหนึ่งเดือนพอดีค่ะ และเพราะตำแหน่งของพระจันทร์กับแสงอาทิตย์เปลี่ยนไปในแต่ละวัน เราเลยไม่ได้เห็นพระจันทร์เฉพาะตอนกลางคืนเสมอไป บางช่วงของเดือน พระจันทร์อยู่ในมุมที่ยังมองเห็นได้แม้แต่ตอนฟ้าสว่าง อย่างช่วงที่มันยังคงเป็นครึ่งดวงหรือเกือบเต็มดวง มันก็ยังลอยอยู่บนฟ้า แม้พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วก็ตาม และพอพูดถึงท้องฟ้า เราก็นึกถึงอีกปรากฏการณ์หนึ่ง วันที่มองไม่เห็นพระอาทิตย์เลย ฟ้ามืดมน เหมือนใกล้ค่ำ ทั้งที่ยังเช้าอยู่ ความจริงก็คือ แสงจากดวงอาทิตย์ยังส่องลงมาถึงเราอยู่ตลอดค่ะ แต่เมฆทำหน้าที่เหมือนม่านหนาๆ ที่กระจายแสงออกไปทุกทิศ หยดน้ำและผลึกน้ำแข็งเล็กๆ ในเมฆจะสะท้อนและหักเหแสง จนแสงตรงๆจากดวงอาทิตย์ถูกกระจายหมด เหลือเพียงแสงอ่อนๆที่ฟุ้งทั่วฟ้า นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมวันที่มีเมฆมาก ท้องฟ้าถึงดูสีเทาๆ แทนที่จะเป็นสีฟ้า และภายในเมฆพวกนั้นก็มีเรื่องน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งค่ะ เมื่อไอน้ำลอยสูงขึ้นไปเจออากาศที่เย็นลง มันจะค่อยๆเปลี่ยนจากไอ กลายเป็นหยดน้ำเล็กจิ๋วๆ กระบวนการนี้เรียกว่าการควบแน่น หยดน้ำเล็กๆเหล่านั้นจะรวมตัวกัน จนหนักพอที่จะตกลงมากลายเป็นฝนค่ะ ทุกเม็ดฝนที่ตกลงมาคือผลลัพธ์ของการรวมกันของหยดเล็กๆนับล้านบนฟ้า ฟังดูธรรมดา แต่มันคือความร่วมมือกันของธรรมชาติที่งดงาม ถึงเราจะไม่เห็นพระอาทิตย์เพราะเมฆบัง แต่แสง ยู วี ของดวงอาทิตย์ก็ยังทะลุผ่านเมฆลงมาได้อยู่นะคะ เมฆหนาอาจช่วยลดความแรงของแสง ยู วี ได้บ้าง แต่โดยเฉลี่ยแล้วยังเล็ดลอดออกมาได้เกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว เพราะงั้นแม้วันที่ฟ้ามืดหรือฝนพรำ ผิวของเราก็ยังรับแสง ยู วี อยู่ แค่เรามองไม่เห็นเท่านั้นเอง ถ้ารักผิวตัวเอง อย่าลืมทาครีมกันแดดทุกเช้า ไม่ว่าจะมีแดดหรือไม่มีแดดนะคะ บางทีสิ่งดีๆในชีวิตเราก็อาจจะเหมือนพระอาทิตย์ในวันที่มีเมฆหนา ไม่ได้หายไปไหน แค่เรายังมองไม่เห็นมันในตอนนี้ และบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าอยู่ได้แค่กลางคืน ก็ยังคงส่องแสงได้แม้ในตอนเช้า เหมือนพระจันทร์ที่ยังไม่รีบลาจากท้องฟ้า เราเลยรู้ว่าไม่ใช่ฟ้าที่เปลี่ยน แต่เป็นมุมมองของเราต่างหากที่ทำให้เห็นสิ่งเดิมในแสงที่ต่างไป แล้วคุณล่ะคะ เคยสังเกตไหม Jollypedia เพราะทุกเรื่องรอบตัวมีเรื่องให้ยิ้มเสมอ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย